เรื่องเล่าพระเกจิ
เดินวนหลงในป่า หาทางออกไม่เจอ อาถรรพ์วิชา หลวงปู่ชู วัดนาคปรก หลวงปู่ชู วัดนาคปรก เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ชาวบ้านในละแวกวัด รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียง ต่างพากันกล่าวถึงเกียรติคุณของท่าน ตามประวัติบันทึกว่า บ้านเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2401 โยมบิดาชื่อคง โยมมารดาไม่ทราบนาม โยมบิดามีอาชีพค้าขาย มีเรือโกนล่องมาจากนครศรีธรรมราช มาค้าขายที่กรุงเทพ ต่อมาได้โยกย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากที่จังหวัดธนบุรี ในปีพ.ศ. 2412 ได้อุปัชฌาย์อุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดทองนพคุณ อันเป็นสำนักสอนกรรมฐานที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น หลวงปู่ชูท่านได้ศึกษาทางด้านนี้ รวมถึงจิตใจฝักใฝ่ในด้านพุทธาคมและไสยเวทมาตั้งแต่รุ่นหนุ่ม จึงมุ่งมั่นศึกษาวิชาต่างๆ แต่ละแขนงจนกระทั่งเชี่ยวชาญ ว่ากันว่าท่านยังเป็นศิษย์เรียนวิชาจากสำนักวัดระฆังโฆสิตารามอีกด้วย ต่อมาท่านได้ลาสิกขาเพื่อสะดวกแก่การเดินทางไปศึกษาวิชาต่างๆ ท่านได้ไปขอศึกษาวิชากับท่านอาจารย์พลับวัดชีตาเห็น หรือวัดชีโพนในปัจจุบัน จังหวัดอยุธยา หลังจากกลับมาเยี่ยมบ้าน และท่านได้แต่งงาน ท่านก็ได้ใช้ความรู้ทางด้านสมุนไพรใบยา และเวทมนต์คาถาที่ได้ร่ำเรียนมา ช่วยเหลือมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้าน พากันเรียกท่านว่า พ่อหมอชู ภายหลังท่านเกิดเบื่อหน่ายในโลกีวิสัย มองเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร จึงได้อุปสมบทอีกครั้งหนึ่งที่วัดนางชี เขตภาษีเจริญ วัดปฏิบัติปฏิปทาของหลวงปู่ชู ว่ากันว่า ท่านเป็นพระที่เรียบง่าย ไม่โอ้อวดตนว่าเป็นผู้วิเศษ มีความรู้ความสามารถเหนือผู้อื่น แต่กลับมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีคุณธรรมสูง เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่รักเคารพของบรรดาศิษย์ มีเรื่องเล่ากันว่า หลวงปู่ชูเป็นพระอาจารย์รูปเดียวที่พระภาวนาโกศลเถระ หรือหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังกล่าวยกย่องว่า เก่งทางไสยศาสตร์ และวิชาแพทย์แผนโบราณ ว่ากันว่าถ้ามีคนตลาดพลูไปขอของดีจากหลวงปู่เอี่ยม ท่านจะบอกให้มาเอาจากหลวงปู่ชู ในทางกลับกัน ถ้ามีคนบางขุนเทียนมาขอของดีจากหลวงปู่ชู ท่านจะแนะนำให้ไปขอจากหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่ทั้งสองต่างก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ต่างก็รู้วาระจิตกันดี และมักจะไปมาหาสู่กันเสมอ หลวงปู่ชู ท่านจะให้การอบรมพระภิกษุสามเณรในวัดเป็นอย่างดี ท่านมักจะเทศนาให้ชาวบ้านฟังเสมอๆว่า ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ประกอบอาชีพทำมาหากินสุจริต สมัยก่อน วัดนาคปรก และบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยป่าครึม ชาวบ้านประกอบอาชีพกสิกรรม ทำสวนผลไม้และปลูกหมากพลู มีมากจนคนขนานนามว่าตลาดพลู การคมนาคมในสมัยก่อนยังใช้เรือเป็นพาหนะ ไฟฟ้าประปายังไม่มี ตกค่ำก็พากันจุดใต้และตะเกียงเพื่ออ่านคัมภีร์และหนังสือธรรมะเป็นกิจวัตรประจำวัน มีเรื่องเล่ากันว่า วันหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่กำลังดูหนังสือทบทวนปาติโมกข์โดยจุดตะเกียงวางไว้บนโต๊ะใกล้หน้าต่าง มีชาวบ้านที่เดินมาด้วยกันบอกเพื่อนที่มาด้วยกันว่า เอาตะเกียงพระส่องทางดีกว่า มืดมาก อีกคนก็เห็นพ้องด้วย ก็พากันมาตรงหน้าต่างกุฏิหลวงปู่ คนหนึ่งเอื้อมมือไปหยิบตะเกียง แต่หยิบไม่ถึง ก็บอกเพื่อนให้หาไม้มาเขี่ยทำให้หลวงปู่รู้ว่ามีคนจะมาเอาตะเกียง ด้วยความเมตตาของท่าน แทนที่จะร้องทักขึ้น กลับนั่งเงียบเสีย แล้วใช้เท้าดันตะเกียงไปชิดริมหน้าต่าง เพื่อจะได้หยิบสะดวก ทั้งสองคนจึงขโมยตะเกียงของท่านไปอย่างง่ายดาย เมื่อไม่มีตะเกียงก็ไม่สามารถอ่านหนังสือได้ จึงจำวัดพักผ่อนจวบจนรุ่งสาง เสียงไก่ขัน ได้เวลาที่ท่านจะต้องตื่นขึ้นมาทำวัดเช้า และนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน ขณะที่กำลังถือกระบวยจะตักน้ำล้างหน้า ก็มองเห็นแสงไฟริบหรี่วนไปวนมาอยู่ในสวน ซึ่งท่านก็ไม่ได้สนใจว่าชาวบ้านกำลังทำอะไร เข้าห้องครองจีวรและสังฆาติ เตรียมสวดมนต์ ก็ได้ยินเสียงคนมาร้องเรียกอยู่หน้ากุฏิ ท่านจึงได้เปิดประตูออกดู เห็นชายสองคนถือตะเกียงของท่านกำลังนั่งคุกเข่าพนมมือ พอเห็นท่านก็ก้มกราบด้วยความเคารพ พร้อมกับพูดขึ้นว่าหลวงปู่ครับ ลูกขอขมาลาโทษ ลูกทำผิดอย่างใหญ่หลวง ที่ขโมยตะเกียงของหลวงปู่ไป ลูกเดินวนเวียนอยู่ในบริเวณวัดทั้งคืน หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลย ขอหลวงปู่จงยกโทษให้ลูกด้วยเถิด หลวงปู่ได้ฟังจบก็ยิ้มอย่างมีเมตตาและกล่าวขึ้นว่า หลวงปู่ให้อภัย ถ้าเธอมีโทษ เพราะเรื่องนี้ ความมืดภายนอกจากการสิ้นแสงอาทิตย์และเดือนดาว ยังจิตใจของคนเราให้มืดบอดไปด้วย เขาเรียกว่า มืดทั้งภายใน แต่ถ้าผู้ใดสามารถกำจัดอวิชชาตัวที่ทำให้ไม่รู้หมดสิ้นไป ผู้นั้นก็จะสว่างทั้งภายนอกและภายใน หลับก็รู้ นอนอยู่ก็เห็น ไม่จำเป็นต้องมีตะเกียงนำทาง ขอให้เธอทั้งสองจงสว่าง เห็นทางกลับบ้านอยู่กับครอบครัวอย่างเป็นสุขเถิด ข้อความที่หลวงปู่กล่าวกินใจของคนทั้งคู่ ต่างพานก้มลงกราบด้วยความเคารพศรัทธา พร้อมกับเอ่ยปากขอฝากตัวเป็นศิษย์แล้วลากลับบ้าน หลวงปู่ชู วัดนาคปรก ท่านได้มรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันพุธแรม5 ค่ำเดือนยี่ ปีจอ พ.ศ. 2477 รวมสิริอายุได้ 76 ปี